สวัสดีครับ ช่องตองพรพรหมครับ 20 มิถุนายน 2566 3 ทุ่มเศษๆนะครับ มาแจ้งด่วนก่อนนอนคืนนี้นะครับ เกี่ยวกับธนาคารกรุงไทยนะครับ เขามีการปิดปรับปรุง แอปพลิเคชัน กรุงไทยเน็กนะครับ หนึ่งรายการนะครับ ก็คือ 6 ทุ่มคืนวันนี้ 6 ทุ่มคืนวันที่ 20 นี่แหละครับ ซึ่ง 6 ทุ่มคืนวันที่ 20 มิถุนายนนี้เขาเรียกว่าเวลา 00.00 น. ของวันที่ 21 แล้ว ก็ 6 ทุ่มคืนนี้ไปจนถึง 6 โมงเช้าพรุ่งนี้ เวลาอย่างเป็นทางการก็คือเวลา 00.00 น. ถึง 06.00 น. เขานับเป็นวันที่ 21 มิถุนายน 66 หนึ่งรายการใช้การไม่ได้ก็คือแอปกรุงไทยเน็กนะครับ เพราะว่าธนาคารกรุงไทยปิดปรับปรุงเพื่อพัฒนาบริการให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระหว่าง 6 ทุ่มคืนนี้จนถึง 6 โมงเช้าพรุ่งนี้ ใช้การแอปกรุงไทยเน็กไม่ได้นะครับ วางแผนธุรกรรมการเงินนะครับ ใครจะทำธุรกรรมทางการเงินผ่านแอปกรุงไทยเน็กก็ต้องทำก่อน 6 ทุ่มคืนนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะไปทำอีกครั้งได้ หลัง 6 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ก็แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ